And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมตารางเกมเมอร์ซี Channel นะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่จะมาแจก skin ไว้หน้าจอปิดเองตัวนี้ครับ รูปร่างสรีระ ไม่ต้องห่วงว่าตรงข้างๆตัว มันจะเป็นสีเนื้อนะครับ ผมได้แต่งใส่ชุด ผมเก็บรายละเอียดทุกอย่าง มาหมดแล้ว ตรงขานี่ก็มีที่เชื่อม ตรงนี้ก็มี ผมได้ใส่รายละเอียดไปหมดแล้ว ถ้าใครอยากได้ก็เม้นบอกว่าผมพี่ๆหรือว่าน้องๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นน้องคนว่าอยากได้ skin อ่ะ แล้วก็ใส่ Gmail ไว้ แล้วผมจะส่งภาพ skin ไปให้นะครับ ทุกท่าน ผมไม่รู้นะครับว่าจะได้ยินเสียงพัดลมหรือเปล่า แต่ผมเพิ่งกลับจากเข้าค่ายครับ ก็ดึกไม่ได้นอนทั้งคืน ไม่ได้ว่าเข้าค่ายดึกหรอก เล่นเกมทั้งคืนก็ถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมครับ ขอบคุณครับ
Why?
เอาอีกแล้ว
And I